นี่ทางใต้ อันนี้ลมอันนี้คือลมประจำ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เป็นบ่อดินใหญ่แล้วอาจารย์จะไปเพิ่มตรงไหนก็ได้นะครับ บนบ่อดินก็มีไอ้ PVC เนี่ยเป็นแพ ลื่นลงมาหรือจะเป็นไม้หรือเป็นอะไรก็ได้ที่เด็กสามารถทดลองได้ มีหลายองศาก็ได้นะครับแต่ให้มันมีเนื้อดินที่ขุดได้มีเครื่องมือขุด แล้วบนนี้
อยู่ตรง อยู่ตรงนี้นี่จะสูงประมาณเท่าไหร่ดี
ไอ้ตรงนี้มัน2.40 เมตรนะฮะ อันนี้แล้วแต่อาจารย์จะปรับนะ
อ๋อ
อันนี้อาจจะเป็น1.80 เมตรหรือ2 เมตร แล้วอันนี้อาจจะ
หรือ
สูงหน่อยก็ได้อาจจะสูงขนาดนี้ได้
ประมาณ เอา
ฮะประมาณเอาเดี๋ยวมันก็ทรุดลงไป ต้องเอามาใหม่
<laughs>
<laughs> แล้วแต่เอาแค่เล่นเล่นแล้ว